ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจก ซองสั้นกับซองยาวแล้วก็เสิร์ชอีกรอบนะครับ สูตรยิงหัวครั้งที่แล้วที่ผมบอกนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ วิธีการ ยิงหัวขมเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะเดี๋ยวทุกคนถามว่านู่นนี่นั่นตัดต่อนะ นะครับ เดี๋ยวหาว่าตัดต่อนะ แต่ว่ามันอยู่ไหนกันหมด ไปไหนกันหมดวะ มา เงียบ วิธีการยิงหัวนะให้ทุกคนนะแบบนี้ อย่างนี้รับไปเลยนะครับ ให้ทุกคนนะตอนนี้ โอ้ยปืนลั่นปืนลั่น นะ ก็นะ วิธีการยิงหัวคมๆก็ยิงง่ายนะแต่เราตัดไปตอนที่มีศัตรูเยอะๆกัน มาทุกคนเริ่มมีคนเกิดเริ่มมีคนมาแล้วนะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย จะตาย มาวะ ไม่ ให้ทุกคนวิ่งมาแล้วแล้วกด โดน ทุกคนครับ เข้ามาปุ๊บ เจอปั๊บยิงไปเลย ครับ วิธีการ อันนี้นะ ในการยิงหัวให้คมเหมือนบาวัน ก็ต้องยากนิดหนึ่งนะครับ การที่ยิงหัวให้คมเหมือนบาวัน แรกเลย แป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะผมขออนุญาตนี่กัน เพื่อนใจเย็นเราขอนี่ก่อนได้ไหม แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวผมขอ วิธีการยิงให้หัวคมนะครับมาดูผมนะรอบนี้จะเป็นซองยาวมากนะครับ นะวิธีการยิงให้หัวยิงหัวคมนะ วิธีการยิงให้หัวคมนะ ลูกซองยาวนี่หว่าลืมไป เดี๋ยวได้คนขึ้นมามีคน อ้ายมันอัดตัว <coughs> ไม่ทันนะครับ ลองแค่นี้ก็ได้มัน นับไม่ทุกคนนับ ทุกคนดู ขึ้นมาปุ๊บหยิบลองนี้หายไปแล้วนี่ครับ มันวาร์ปนะชิบหายแล้วโป นะครับ ส่วนวิธีการยิงหัวซองยาวใช่ไหมเดี๋ยวยิง อันนี้ก่อนดีกว่าสวยเกิลก่อน นี่ครับ ให้ทุกคนเลื่อนไปเลยว้าย ศัตรูมันไปไหนหมดวะ งั้นลองอันนี้ก่อนแล้วกันไซเคิล โอ้ย เอาชิบหายแล้วเด้งออกจากเกม ตายตายกูตาย กูตายกูตาย โอ้ยมันอัดตัวกันจังวะ มานะครับ มาไซเคิลอีกรอบหนึ่งนะครับทบทวนหวาน ชู ลอง หวาน ชน โอ้ยเล่นไม่ถนัดโอ้ย โอ้ยควายเอ้ย มารอบใหม่แล้ว มาแล้วทุกคน มานะครับเดี๋ยวผมจะสอนใหม่นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหนึ่ง กล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่าน ก็วันนี้เราก็ผมจะมา สอนวิธีการ มันไม่ตาย มันไม่ตาย What the fuck What the fuck ว่าไม่ใช่แล้วทุกคน ผมว่าไม่ใช่แล้ว มันนั่งยิงเหรอวะ เฮ้ย มันจะยิงหัวคมเกินไปแล้วนะ นี่แน่อัดตัวไปเลย ปุ้มพ่อมตาย ปุ้มพ่อมตาย ปุ้ม ปุ้มพ่อมตาย ปุ้มพ่อมตาย ก็ไปดูการตั้งค่าเลยละกัน น่าจะโดนแบนยังไม่ได้ใช้โปรเลย ก็เป็นตั้งค่าการสูงสุด100เลยนะครับไม่ใช่ดิ ตอนแรกผมปรับอยู่นี้ครับให้ทุกคนปรับตามผมได้เลยนะครับ ไม่ใช่ อันนี้100ปุ๊บ อันนี้ประมาณ0 2 2 2แล้วก็คนก็นี่นะครับ ปรับตามนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจุ๊บๆ